Well, the Pope takes a poop and the president too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops.
สวัสดีค่ะ วันนี้ลิช่านะคะจะมาพูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับการขายออนไลน์ค่ะลิช่านะคะมีประสบการณ์ขายออนไลน์มาตั้งแต่ยังไม่ใช่ยุคนี้เลยค่ะ ยุคนี้ ห้าจุดศูนย์ ยุค ห้าจี นะคะ เป็นยุคที่กำลังตื่นตัว ตื่นเต้น ขับเคลื่อนนะคะ ด้วยระบบของออนไลน์ ด้วยระบบแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ของโลกสมัยนี้ยุคนี้ สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ แต่ตัวลิช่าเองนะคะมีความเกี่ยวเนื่องผูกพันนะคะ เกี่ยวกับระบบออนไลน์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วค่ะ สักประมาณ แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมาค่ะ ลิช่าเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ YouTube Social Cam Facebook นะคะที่มาแรกๆใหม่ๆเลยนะคะ ช่วงนั้นก็จะมีเน็ตไอดอลนะคะ หรือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลสมัยนั้นนะคะ ก็จะมีเน็ตไอดอลเป็นแก๊งนะคะ หลายๆคนเลยนะคะ แล้วก็ดารายังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะคะ ช่วงนั้นก็จะมีลิช่าร้านชำนะคะ เป็นเจ้าแรกๆที่เป็นดารามาขายของนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นนักธุรกิจจริงๆนะคะ ที่ทำแบรนด์ตอนนั้นจริงๆ รวมไปถึงเน็ตไอดอลต่างๆนะคะ ซึ่งเพื่อนลิช่าก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ ส่วนคนที่เป็นดาราช่วงแรกๆช่วงนั้นก็คงจะมีนะคะ แต่ว่าลิช่าก็จะเป็นเจ้าแรกๆเหมือนกันที่เป็นดารามาขายของนะคะ ช่วงนั้นก็เริ่มจากการที่ขายของแบบไม่ลงทุนค่ะ อันนี้ถนัดเลยนะคะ เราเป็น dropship ค่ะ สมัยนั้นคือมันมีมานานแล้วค่ะ มันไม่ใช่เพิ่งมีตอน สองพันยี่สิบ นะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะด้วยโควิด ด้วยเศรษฐกิจ ด้วยนวัตกรรม ด้วยกระแสต่างๆนะคะ มันทำให้ออนไลน์มันแบบบูมมากนะคะ จากที่คิดว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ ยังไม่ถึงเวลาหรอกนะคะ อยู่ๆก็พลิกกลับด้านแบบนี้เลยนะคะ แบบฝ่ามืออย่างนี้เลยนะคะ จากที่บอกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ ก็พลิกมาทุกคน ถ้าไม่มีออนไลน์อยู่ไม่รอดแล้วนะคะ สำหรับธุรกิจต่างๆ สำหรับตัวลิช่าเองก็เลยอยู่มาได้เรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คู่แข่งค่อนข้างเยอะมากมหาศาลเลย ด้วยความที่ยุคมันเปลี่ยนเนี่ยค่ะ ทุกคนมาจับออนไลน์หมด พอคู่แข่งเยอะ เราก็ต้อง active ตัวเองมาค่ะ จากที่เราทำอยู่ใต้ดิน อยู่ด้านหลัง อยู่หลังบ้านนะคะ ก็คือจะมีเพจ มีแอดมินหรือตัวเราเองเนี่ยค่ะ ขายของ ขายของ แล้วก็จะมีฐานแฟนคลับ ฐานลูกค้าซื้อต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ คือเราต้องกลับมาทำให้เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบมากขึ้น นั่นก็คือการโปรโมทนะคะ การทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ต้องทำให้ไวแรงทันกระแสมากขึ้นนะคะ สำหรับการขายออนไลน์ที่ลิช่าได้ทำมานะคะ อย่างที่บอกว่าเริ่มจากการที่ขายของแบบไม่ลงทุนนะคะ ก็คือจะตัดของจากคนที่เขามีของอยู่แล้ว แล้วก็นำมาขายเพื่อเพิ่มกำไรให้กับเราโดยที่ไม่ได้โก่งราคานะคะ จะเป็นฐานกำไรที่เราไปรับจากแหล่งราคาส่ง แล้วบวกในราคาตลาดปกติแล้วขายให้กับลูกค้านะคะ สิ่งที่ทำมาจะเริ่มจากตรงนั้น พอเราเริ่มมีทุนนะคะ เราก็ค่อยๆลงทุนทีละนิดทีละน้อยอย่าไปลงทุนเยอะนะคะ ไม่เคยแนะนำให้ใครนะคะ ลงทุนเยอะแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ พอเราสะสมสะสมเราจะรู้เองค่ะว่าทุนนี้สำหรับลงทุนเล็ก ลงทุนใหญ่เราจะรู้ด้วยตัวเอง แต่แนะนำเลยว่าอย่าเป็นคนบ้าลงทุนค่ะ มีเงินปุ๊บต้องซื้อนั่นมันลงซื้อนี่มาสต็อก ฉันต้องซื้อนี่มาเตรียมไว้ อย่าไปทำความคิดเก่าๆแบบนั้นนะคะว่า มีเงินต้องซื้อของมาไว้ ต้องเอามาถ่ายรูปเองสิ ฉันต้องมีของอยู่กับมือสิ แล้วฉันก็จะได้แบบส่งง่ายๆ ทุกอย่างจะเอาง่ายไว้หมดนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเราซื้อมาสต็อกแล้วขายไม่ออกทำยังไงคะ แต่ถ้าซื้อมาสต็อกแล้วขายดีปังปังปังนั่นก็คือดี แต่เพราะฉะนั้นยุคนี้มันมันเศรษฐกิจแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะคะ ไม่เหมือนยุคนั้นที่สต็อกได้ แต่ขนาดยุคนั้นสต็อกได้ยังไม่มีใครทำเลยค่ะ มันมีการเทรดแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ มี dropship มาตั้งนานแล้ว เพิ่งจะดังมาไม่กี่ปีนะคะสำหรับ dropship แล้วก็ดังสุดๆในปีนี้ก็คือพวก dropship ออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะต่างๆ ก็คือคนแห่ทำไม่ว่าจะเป็น Delivery Grab มีมาเกิน ห้า ปี หก ปีแล้ว หรือว่า ไลน์ แมน สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ ก็ยังโทรสั่ง ไลน์ แมน เรียก Grab กันอยู่เลยนะคะ แต่ว่าปีนี้มันบูมเป็นพิเศษด้วยของกระแสการที่ออกไปทำงานไม่ได้ของโควิด พรก เคอร์ฟิวอะไรต่างๆนะคะ มันเลยแบบมันอย่างที่ลิช่าบอกนะคะว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่คว้าได้ทันก็รอดนะคะ ใครที่คว้าไม่ทันยังคว้าไม่เป็นยังไม่รู้เรื่องอะไรก็เกือบจะไม่รอดกันหลายรายเลยนะคะ ก็ต้อง active กันขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าการทำงานของเรานะคะ มันจะต้องลุยทางออนไลน์กันมากขึ้น ออฟไลน์ก็จะแบบยังคงอยู่นะคะ แต่ต้องมีออนไลน์แทรกเข้าไป หรือบางร้านที่ไม่ยอมรับไม่เปิดรับออนไลน์นะคะ ร้านของคุณนะคะก็อาจจะ drop ลงได้ อันนี้ก็เสี่ยงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ลงทุนเนี่ยลิช่ามองว่าสำคัญค่ะ ทำเลสำคัญ เงินทุนสำคัญสำคัญหมดนะคะ แต่ธุรกิจที่ไม่ลงทุนไม่มีทำเลมันก็สำคัญแล้วมันก็อยู่ได้อยู่รอดจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันหลังลิช่าจะมาทำคลิป แล้วก็บอกว่าการขายออนไลน์ของลิช่าเนี่ยทำอย่างไรนะคะทำไมถึงยังอยู่ได้เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่มีร่วงไม่มีตกเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอยากจะบูมมันแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับการขายออนไลน์ปี สองพันยี่สิบ เนี้ยนะคะ ก็เราทำให้สนุกค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆ มันเป็นการท้าทายนะคะ คือการที่ไม่ลงทุนไม่มีหน้าร้านแต่ขายของได้ยังไงเนี่ยค่ะ หลายคนยังไม่เข้าใจโจทย์ตรงนี้ หลายคนเข้าใจปุ๊บคิดปุ๊บทำเลยแล้วรอดก็มีนะคะ หรือว่าเจ๊งก็มี เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะลิช่าจะมาพูดให้ฟังนะคะว่าเราจะทำการขายออนไลน์อย่างไรให้สนุกค่ะ